โอเคครับ สวัสดีชาว อาร์ วี ชาว Free Fire เจ็ด ที ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Fangkyct นะครับ วันนี้เราจะมาจากอันดับ ห้า งานที่งานดีเงินดีรวยไวนะครับผม โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลย อันแรกนะครับ แล้วก็เดินครับ แล้วก็เอออยู่นะครับ ผมแบบ ผมวันนี้ผมพากใส่เพิ่มนะ เพราะว่าอัดคลิปไปมันไม่มีเสียงครับ มันเป็นหาอะไรของมันไม่รู้ โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไปเอารถนะครับ ตอนนี้ผมป่วยเลยนะครับ ขอโทษเสียงนะครับ มันมีเสียงหายใจแรงนะครับ เพราะผมป่วยมีขี้มูก โอเค ตอนนี้กด จี พี เอส ครับ งานถูกกฎหมาย เลื่อนหางานเก็บส้มครับ กดงานเก็บส้ม กดดิ เออ กดละ แล้วก็ไปเอารถนะครับ นี่เลย ตรงนี้เลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ตลาดกลางครับ แล้วก็ไปแล้วครับ แงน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  <laughs> ตอนนี้ก็ขี่รถไปแล้วนะครับ เลี้ยวอีด โอเคครับ แล้วเจอกันอีกทีงานเก็บส้มเลยครับผม
A few moments later.
นี่เราก็จะมาถึงงานเก็บส้มกันแล้วนะครับผม โอเคครับ ใกล้ถึงครับ นี่ครับข้างหน้าครับ ปึ๊ด โอเคครับ งานเก็บส้มนะครับ เป็นงานที่ดีมากนะครับ เก็บงานเก็บเก็บไวอ่ะ ในรอบละพันบวกๆนะครับ ถ้าคุณขยัน แป๊บเดียวคุณก็รวยแล้ว โอเคครับ ไปดูงานต่อไปกันเลยครับผม โอเคครับ งานต่อมาคืองานเก็บน้ำผึ้งนะครับผม เป็นงานที่แบบคือดีเลยอ่ะ เนี่ยครับกำลังถึงแล้วนี่ครับ งานที่แบบได้เงินไวมากครับ แล้วก็ฟาร์มของมันเต็มตัวไว เพราะว่าน้ำหนักของมันหนักมากนะครับ นั่นแหละครับ แล้วก็ได้เงินรอบละพันบวกๆเหมือนกันครับผม โอเคครับ นี่นะครับ เราแบบไปดูงานต่อไปกันเลยดีกว่า งานต่อไปที่เราจะไปก็คือ เออน่าน่าจะเก็บน้ำมันดิบนะถ้าผมอัดถ้าจำไม่ผิด ดูก่อนดูก่อนกำลังดูอยู่นะครับ ตอนนี้ตอนนั้นกำลังเอ๋อครับ โอเคครับ นี่น่าจะเจอแล้วนะ โอเคครับ งานเก็บน้ำมันดิบครับ มันก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเร่งเวลาคลิปสักหน่อยแล้วกันนะครับโอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงงานที่เก็บน้ำมันดิบแล้วนะครับ แต่ว่างานนี้คือเราต้องขยันหน่อยนะครับ เราต้องเก็บตรงนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยทางตามๆตรงนี้นะครับ พอเก็บตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็ต้องไปที่ process นะครับ process ก็อยู่ไม่ค่อยไกลนะครับ เท่าที่ผมจำได้ครับ เลือก จี พี เอส และ process นะครับ น้ำมันดิบนะครับนะครับ อยู่ข้างหน้านั่นเองนะครับ นั่นแหละครับ อือเอาแกเอาแกโอเค ถึงนี้ครับ เอาขอโทษทีเพื่อน โอเคครับ งานนี้ก็น่าจะแบบเงินน่าจะพันห้าบวกๆนะ แต่ผมไม่เคยทำนะครับ แต่เห็นเขาว่ากันอย่างเงี้ย โอเคครับ เราไปดูงานต่อไปกันเลยดีกว่าครับ งานนี้แบบเลยว่าโคตรเงินดี สองพัน บวกๆแน่นอนครับ ขอตัดไปตรงนั้นเลยนะครับ
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงงานที่อันดับที่สองแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นงานเก็บมะเขือเทศนะครับ เป็นงานที่แบบเงินดีมากๆนะครับ รอบ สองพัน บวกๆเลยนะครับ นี่ครับถึงแล้ว แต่ว่าข้อเสียมันก็คนเยอะนะครับ มันต้องแย่งกันเก็บ ผมว่าไปทำงานพวกเก็บส้มอะไรแบบนี้ดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าคนน้อยก็เก็บเลยนะครับ มันได้เงินดีมากนะครับ โอเคครับ นี่เลยนะครับ ปึ๊บ โอเคครับ แต่ว่าอันดับหนึ่งผมจะไม่มีนะครับ เพราะว่าให้ทุกคนคิดกันเอาเองนะครับ ว่างานไหนมันดีที่สุด โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม